ตาช่างเดียวเลยครับไม่เกิน60อยู่แล้ว ลองดูครับขึ้นเลยครับนี่ครับ
ตัวเดียวเลยครับตัวนี้
เมื่อกี้ก็ช่างนี้แหละฮะช่างเดียวช่างเดียวไม่น่าข้าม60แล้วครับ ข้ามไหม
ฉีด
ยายหลานครับใครเป็นคนจด ใครเป็นคนจด เนี่ยน้ำหนักน้ำหนัก
อันนี้ไม่มีรางวัลปลานี่ใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เขาจะมาชั่งขาย
เขาขายครับ
แต่เราจะมีรางวัลปลาจระ
นี่ช่างเพื่อขายใช่ไหมฮะ
ใช่ช่างเพื่อขาย
ช่างเพื่อขาย
2
ทีมงานไหนคะเนี่ย ต้นใช่ไหม
กิโลยังไม่เที่ยง
ปลาจ็อกเกอร์ใหญ่หรือเปล่า
ปลาในเอ้ย ปลายี่สกมาแล้วครับปลายี่สก
40เท่าไหร่ครับ
ปลาจาระเม็ดมาแล้วครับ อันนี้ปลานวลจันทร์หรือเปล่า
49.9 ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นปลานวลจันทร์ครับ
จระเม็ดครับจระเม็ดจระเม็ด ปลาจระเม็ด7 โล 7 7 1 7 1
จระเม็ดกิโล
7 โล 7 โล 1 ขีด
ยี่สก 6 โลครึ่งไม่ผ่านนะครับสูงสุด11 โลแล้วครับ
จระเม็ด7 โล 1 ขีดครับ
อะไร
นี่ปลาอะไรครับปลาอะไร
ตัวน้อยไม่ผ่าน
ยี่สกยี่สก
อันนี้ปลานวลจันทร์เนี่ย
อันนี้นวลจันทร์ครับ
นวลจันทร์โอ้บักใหญ่นวลจันทร์
ไม่ใช่ยี่สกครับ
50 กิโลยกไปรถเจ๊ไอเมียนกพยาไปเลย
นี่
เราก็จะดูของเซนอากครับเซนอาก โอ้มาอีกก็โผล่มาอีกพี่น้องครับผม
ปลายี่สกมาแล้วครับ มาคนแรกครับ 2 โล
มาเทียบท่าอีกแล้วเทียบท่าอีกแล้วเทียบท่าอีกแล้ว
4 2 โล 2ครับ
นอกจากของเซียนโอกอากนะครับ
ทางได้ทีละตัวครับ
ก็ยังมีมาเทียบท่าเพิ่มอีกหนึ่งครับพี่น้องหนึ่งอีก ผ่านไปแล้วครับ 1 ชั่วโมงกับ20
ไม่ออกลงไม่
นาทีครับ เราได้เห็นกัน
ปลายี่สก2 โล 4มาแล้วครับส่งเข้าประกวด
มาแล้วครับ ตัวนึงครับตัวนึงครับ ตัวนึงครับ
ขายเลยไม่ให้ค่ายกคนซื้อที่ได้ไอ้ วีโก้สีบอลเลยเด้อ
ไปไงไหวคนเดียว
คนช่วยยก
ปลาบึกขึ้นมาอีกแล้วสอง แม่ค้าจะมีเงินไหม เดี๋ยวจะเอาปลาไว้ไปจำนำ
44 ครึ่ง 4 ครึ่ง 44 ครึ่ง 44 ครึ่งครับช่างอาก44 ครึ่ง
ช่างอาร์ค44ครึ่งนะครับ
44 ครึ่งครับ
กิโลละ 40
ช่างอากบ้านหนองกระเทือง
อยากได้ภาพไหม
จังหวัดชัยภูมิครับผม
อยากได้ภาพไหม โอเคหนึ่งสองสาม ได้ภาพยังสวยเลย
โบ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 นั่งถ่ายกับช่างอากหน่อยนั่งถ่ายหน่อย
โอเค
โบโบโบนั่งนั่งนั่งอ่ะ เราดูกันอีกครับน้องดูกันอีก
ขอทางปลาด้วยครับขอทางปลาด้วย
ยังเหลืออีกหนึ่งโตครับพี่น้องดูกันอีกดูกันอีก อิ่มกันหรือยังอิ่มกันหรือยังอยากให้ผมปิดกล้องหรือยังอยากยัง เม้นมาเม้นมาหน่อยอยากให้ปิดกล้องหรือยังทุนหัวจ๋า <laughs> นะดูฮะดูตัวนี้ครับผม ของใหญ่ของแท้นะมีจริงนะครับที่บ้านหินดาดนะครับ
2 โลไม่ผ่านนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ
จัดโดย เปิ้ลกลันพริกแกงขั้นเทพ
สู้ๆครับ
บรรยากาศนี้ก็ยังเห็นนะครับ บรรยายคู่กับกล้องของเขานะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากนะฮะด้านขวามือของผมนะครับพี่น้อง
เหลือปลาในนะครับปลาใน
ประชาชนนะครับชาวบ้านเพียบ
ที่ตัวแดงๆตัวส้มๆนะครับไอ้ไข่ท้องใหญ่ๆนะครับเอามาขึ้นมาชั่งเลยครับ
อลังการงานสร้างครับ บ่อนี้
ไปได้ครับ
จะให้ปิดคลิปได้ยังไงครับพี่น้อง จะถ่ายขออนุญาตนะฮะถ่ายทำไปเรื่อยๆครับผม มาดูน้ำหนักตัวนี้ครับ